ช่องลัาขันทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์ในทีมวันที่13ตุลาคม2568แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดศูนย์จาะศูนย์สองศูนย์เและศูนย์เเม็ดเดียวศูนย์แชุด3ตัวตัดเลนศูนย์แป และ309ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมจัดเล่นนะครับแนวทางโดยอนนาจารย์ไอติมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องละครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ